สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะวันนี้อู่ช่างบอยอยู่บ้านท่ากูบค่ะตำบลท่ากูบอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิจ้าลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นรุ่น ล้อเดียวดั้มมือค่ะคันนี้จะกว้างอยู่ที่1.70 เมตรจ้ายาวอยู่ที่2เมตร80จ้าสูงอยู่ที่เมตรหนึ่งเดี๋ยวพา FC มาเบิ่งไกลๆค่ะ อันนี้เบิ่งข้อลากค่ะซับให้แข็งๆแบบนี้ค่ะล่างซีเป็นโตคัสซี่ ส่วนเพลาจะเลือกใส่เป็นเพลาของตัว Nissan Big M ค่ะ อาจจะเลอะจักหน่อยเพราะว่าขับมาเจอฝนค่ะ คันนี้เป็นกระทะไม้ขอบ15ค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์คันนี้ยางสวยค่ะ ยางแบบสไตล์ออฟโรดพร้อมเข้า กับไร่มันสำปะหลังค่ะ อันนี้เบื้องด้านท้ายค่ะ อันนี้องศาการดำของพ่วงคันนี้ค่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะคันนี้ยาว2เมตร80จะบรรทุกได้ประมาณ3ตันถึง3ตันหาต่อเที่ยวค่ะ และก็ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีเขียวจ้าด้านในเป็นกระบะสีส้มถ้าเกิด FC คนใดมีรถไถยังบ่ทันได้มีพ่วง สามารถโทรสั่งซื้อกับช่างบอยได้จ้าของช่างบอยก็จะมีพ่วงอยู่หลายรุ่นหลายราคาค่ะแล้วก็มีกระบะปลูกมันกับผานขุดเพิ่มเข้ามานำค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าที่สั่งพ่วงอยากได้ก็สามารถพ่วงกันไปได้จ้า คันนี้เป็นรุ่นดั้มมือค่ะก็จะมีไม้ค้ำดั้มตามคลิปวิดีโอเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ
เปิดข้างให้ดู
เดี๋ยวช่างบอยจะเปิดข้างให้เบิ่งจ้ะ คันนี้ก็ สามารถถอดราวบนได้ค่ะ แล้วก็เปิดข้างได้พ่วงของอู่ช่างบอยทุกรุ่นทุกคันค่ะ จะเปิดข้างได้เบิดจ้า ยกเว้นคันใดที่ลูกค้าเพิ่นแบบให้เชื่อมตายก็จะเปิดบ่ได้ เบอร์โทรช่างบอยเบอร์เดิมค่ะ 062-341-7441 จ้า ค่ะ เปิดข้างได้ตามคลิปจ้า ต่อคันนี้ก็จะเป็นพ่วงไฮดรอลิกค่ะ ค่ะ จ้า